ฝืนชะตาชายาอสูรตอนที่216ตระกูลตงฟางขอความช่วยเหลือ6เว่ยอีอีซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งถึงกับนิ่งอึ้งนางติดตามอาจารย์มา3 ปีแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยเห็นนางเผยยิ้มเช่นนี้ รอยยิ้มนี้งดงามจับใจคนเมืองเทียนเฉิงตระกูลเซียใบหน้างามปกคลุมไปด้วยแสงบางเบาดวงตาคู่ใสสะท้อนความระลึกถึงและความละอายใจ ยี่เอ๋อ3 ปีแล้วเวลานี้ข้าสามารถกลับไปหาได้แล้วเจ้าจะต้องรอข้าในชาติภพนี้ข้าไม่ยอมให้เจ้าได้รับ ความเจ็บปวดเหมือนที่เคยได้รับในชาติที่แล้ว เทียนเฉิงตงฟางเศร้าเจ๋อขมวดคิ้วความสามารถของเทียนเฉิงเทียบเท่าตระกูลตงฟางอวินเอ๋อข้าไม่รู้ว่าเจ้ากับตระกูลเซียมีความสัมพันธ์อย่างไรกันแต่ว่าหากมีใครทำให้เจ้าลำบากเจ้าให้ผู้อาวุโสอวี่มาแจ้งแก่ข้าไม่ว่าอย่างไรตระกูลเซียต้องเห็นแก่หน้าตระกูลตงฟาง ข้าเข้าใจแล้วนางพยักหน้าเล็กน้อยเวลานี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนางต้องคิดหาหนทางให้ได้ป้ายคำสั่งของเทียนเฉิงดังนั้นไม่ว่าอย่างไรนางจำเป็นต้องไปแคว้นเสวียนอู่สักครั้ง หลังจากตงฟางเศร้าเจ๋อเอ่ยคำลาและจากไปกู่รั่วอวินกลับไปในจวนพลันถูกมือปริศนาดึงเข้าไปในอ้อมกอด เส้นผมสีเงินหลุดร่วงลงมาอภรณ์สีแดงพริ้วไหวไปมาเขาโอบรัดร่างของหญิงสาวตรงหน้าแน่นราวกับกลัวว่านางจะจากไปกู้รั่วอวินไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใดยอมให้ชายหนุ่มโอบกอดแต่โดยดีเป็นเช่นนี้อยู่นานน้ำเสียงต่ำๆของเขาดังลอดเข้าหูให้ได้ยินเจ้าจะไปแล้ว กู่รั่วอวินพยักหน้ารับตอบกลับไปอย่างแผ่วเบา ข้าไปด้วยไม่ได้หรือน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความคับข้องใจทั้งยังแฝงไว้ด้วยความเศร้าใจอยู่ลึกๆเสี่ยวเย่ครั้งนี้ข้าจำต้องไปพบใครบางคนที่สำคัญกับข้าไม่นานก็จะกลับมาแล้วเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ไม่ดีหรือ ใครบางคนที่สำคัญมากอ้อมแขนของเขาคลายออกมองกู่รั่วอวินอย่างเสียใจสายตาเหมือนภรรยาที่ถูกสามีทอดทิ้งใบหน้าหล่อเหลาทอแววคับข้องใจไม่รู้เพราะเหตุใดเมื่อได้ยินนางพูดว่าใครบางคนสำคัญกับนางในใจของเขาพลันรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาความเจ็บปวดเช่นนี้เหมือนกับเขาเคยประสบมันมาก่อนในอดีต เสี่ยวเย่กูรั่วอวินเผยยิ้มบางพร้อมเอ่ยต่อไปว่าธุระในคราวนี้ข้าก็ไม่มั่นใจนักและไม่รู้ว่าเขาใช่คนที่ข้าตามมาหาหรือไม่แต่ไม่ว่าอย่างไรข้าก็จำเป็นต้องไปที่นั่นสักครั้งในใจของข้าจือเสียเจ้าพี่ใหญ่และยอวิเอ๋อล้วนสำคัญกับข้าหากสูญเสียพวกเจ้าคนหนึ่งคนใดไปแม้จะต้องตามมาหาสุดล่าฟ้าเขียวข้าก็จะต้องตามมาหาพวกเจ้ากลับมาให้ได้เหตุผลที่ข้าไม่ให้เจ้าไปด้วยเป็นเพราะป้ายคำสั่งเข้าเทียนเฉิงได้มาไม่ง่ายป้ายคำสั่งหนึ่งแผ่นใช้ได้แค่หนึ่งคนหากแค่แผ่นเดียวข้ายังพอคิดหาวิธีที่จะได้มาแต่หากเป็นสองแผ่นคงจะยาก เซียนเป่เย่ที่เคยมีสีหน้าคับข้องใจเมื่อได้ฟังคำพูดของกูรั่วอวินใบหน้าหล่อเหลาก็เผยรอยยิ้มความหมายของเสี่ยวอวินเขาสำคัญกับนางมาก ได้เสี่ยวอวินข้าจะรอเจ้ากลับมาไม่ว่าจะ10 ปี20 ปีหรือ100 ปีข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ หรือแม้แต่ไฟชีวิตของเขาจะมอดดับลงเขาก็จะรอนางอยู่ที่นี่ อาจารย์ท่านจะไปเมื่อใดเว่ยอีลูบจมูกเบาๆเกรงว่าเซียนเปเยที่ทำให้ศัตรูหวาดกลัวมีเพียงอยู่ต่อหน้ากู่รั่วอวินเท่านั้นจึงจะมีท่าทีใสซื่อเช่นนี้ เวลานี้กู่รั่วอวินนิ่งคิดใคร่ครวญเงยหน้าพูดว่าเว่ยอีอีหลังจากที่ข้าไปแล้วเจ้าพาท่านลุงหลัวและหลัวอินกลับเข้าพักมารและหาตำแหน่งให้พวกเขาด้วย เมื่อพูดจบนางเงยหน้ามองแผ่นฟ้าราวกับว่าเห็นรอยยิ้มเอียงอายของเด็กหนุ่มยี่เอ๋อรอพี่ก่อนอีกไม่นานพี่จะไปพบเจ้าแล้วจากนี้ไปพวกเราพี่น้องจะไม่แยกจากกันอีก ตอนที่217องค์ชายผู้ไร้ค่า1แคว้นเสวียนอู่เมืองหลวงบนถนนที่แสนจะวุ่นวายกู่รั่วอวินประสานมือไว้ตรงท้ายทอยหรี่ตามองถนนที่คึกคักตรงหน้าในใจก็ครุ่นคิดบางอย่าง เวลานี้ข้ามาถึงแคว้นเสวียนอู่แล้วไม่รู้ว่าจะเข้าไปในเทียนเฉิงได้อย่างไรช่างเถอะปัญหาทุกอย่างมีทางแก้เสมออีกเดี๋ยวคงจะมีวิธีในตอนที่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้นทันใดนั้นนางก็เหลือบไปเห็นก้อนเนื้อชิ้นหนึ่งกำลังพุ่งมาหานางก้อนเนื้อชิ้นนั้นกำลังวิ่งถอยหลังมาไม่ทันระวังกู่รั่วอวินที่อยู่ตรงหน้าหากกู่รั่วอวินเห็นอีกฝ่ายเร็วกว่านี้บางทีอาจจะพอหลบได้แต่เมื่อนางดึงสติกลับมาก้อนเนื้อชิ้นนั้นก็อยู่ตรงหน้านางแล้ว แต่มองเห็นก้อนเนื้อนั้นกำลังจะพุ่งเข้ามากู่รั่วอวินรีบรวบรวมพลังไว้บนร่างเมื่อก้อนเนื้อนั้นเข้ามาใกล้เกิดเป็นเสียงดังขึ้นร่างประมาณ500ช่างพลันลอยกระเด็นไปกลางอากาศก่อนจะตกลงบนพื้นอย่างแรง ตึงหลังจากที่ถูกรั้งให้ล้มลงไปด้วยกันเสียงครวญครางดังขึ้นมาใครบังอาจลอบทำร้ายองค์ชายเช่นข้าไอ้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือโอ๊ยสะโพกของข้าคงจะหักเสียแล้วต่อมาเจ้าอ้วนผู้อ้างตนว่าเป็นองค์ชายไม่พูดไม่จาอันใดอีกกลุ่มคนวัยแรกรุ่นในอาภรณ์หรูหราวิ่งหอบหอบเข้ามาล้อมรอบบุรุษร่างอ้วนไว้ก่อนจะพูดอย่างดุดัน ผางหลานถ้าเจ้าเก่งพอก็วิ่งต่อไปพละกำลังของเจ้าไม่เหลือแล้วที่จริงเรื่องหลบหนีเจ้าก็ทำได้ไม่เลวเลย ตามข้าอยู่ได้ครั้งนี้ข้าจะดูว่ามีที่ใดให้พวกเจ้าวิ่งอีก เจ้าอ้วนไม่รู้จริงๆว่าเจ้ากินอย่างไรเห็นก้อนเนื้อบนร่างเจ้าข้ารู้สึกสะอิดสะเอียนนักมันเลี่ยนไปหมด ผางหลานหัวเราะก้อนเนื้อบนใบหน้าอ้วนกลมสั่นสะเทือนตามรอยยิ้มของเขา พี่ชายพี่สาวทุกท่านพวกท่านเบามือหน่อยเธอเบาหน่อยได้หรือไม่ข้าถูกพวกท่านไล่ต้อนจนผอมไปหลายสิบชั่งแล้วพวกท่านละเว้นข้าเถอะ ละเว้นเจ้าฮ่าฮ่าวันนี้ข้ากำลังอารมณ์ไม่ดีไม่ง่ายกว่าจะจับเจ้าได้เจ้ามาให้ข้าระบายอารมณ์หน่อยมีแต่ข้าป่วยเท่านั้นจึงจะละเว้นเจ้าพวกเจ้าลงมือตีแรงๆหากตีไม่ตายไม่ต้องหยุดมือ ผู้ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มเหยียดยิ้มเย็นก่อนที่เขาจะยกเท้าขึ้นถีบออกไปผางหลานตกใจจนรีบยกมือปิดตาทั้งร่างสั่นเทาความเจ็บปวดได้ถูกส่งเข้ามาตามที่คิดไว้ผางหลานกางนิ้วออกกวาดตามองรอบๆอย่างระแวดระวังก่อนที่เขาจะเห็นเท้าเดิมที่ยกขึ้นมาจะเตะเขาถูกหยุดไว้ด้วยแขนอันบอบบาง สายตาของเขามองขึ้นไปทันใดนั้นใบหน้างามอย่างเป็นธรรมชาติปรากฏแก่สายตาของเขาสตรีสาวจับขาของบุรุษหนุ่มไว้แน่นสายตาเต็มไปด้วยความสงบไร้แววสั่นไหวไม่แยแสต่อโทสะและความดุดันของอีกฝ่ายในวินาทีนี้ผางหลานซาบซึ้งใจจนน้ำตานองหน้าเขาคิดว่าครั้งนี้จะถูกทุบตีอีกคิดไม่ถึงว่าจะมีคนช่วยเขานางเป็นเทพธิดาของเขาจริงๆสวรรค์ส่งนางมาช่วยเขา นางเด็กสมควรตายเจ้าคิดจะสอดมือมายุ่งเรื่องนี้ สายตาดุดันของชายหนุ่มสีหน้าเขียวคล้ำมองกู่รั่วอวินอย่างเย็นชา ขออภัยเมื่อครู่ข้าไม่ทันระวังชนเขาจนกระเด็นไป ดังนั้นข้าควรจะช่วยเขาสักครั้ง ด้วยนิสัยแล้วเรื่องวุ่นวายเช่นนี้กูรั่วอวินไม่คิดจะยุ่งเพียงแต่เมื่อครู่หากไม่ใช่เพราะนางชนเจ้าอ้วนผู้นี้จนกระเด็น เขาก็คงไม่ถูกคนเหล่านี้จับตัว ดังนั้นนี้เป็นสิ่งที่กูรั่วอวินติดค้างเขา เฮ้อชายหนุ่มสบถเสียงเย็นเจ้าช่างรนหาที่ตาย ตอนที่218องค์ชายผู้ไร้ค่า2พอหรือบอ เมื่อพูดจบชายหนุ่มยื่นมือมาหมายจะจับกู้รั่วอวิน ในตาสะท้อนความดุดันแต่ต่อมากลับเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนตกตะลึงในตอนที่มือของชายหนุ่มเคลื่อนมาใกล้ใบหน้าของนาง หญิงสาวยกเท้าของเขาให้สูงขึ้นจนเกิดเป็นเสียงให้ได้ยิน บุรุษผู้นั้นปลิวออกไปคิดว่านี่เป็นจุดจบหรือ ไม่ หลังจากโยนเขาออกไปนางใช้มือเพียงข้างเดียวยกร่างหนัก500ชั่งของผางหลานขึ้นมา มองไปทางชายหนุ่มที่กระทุ้งออกไปอีก หญิงสาวร่างบางเหตุใดจึงรับน้ำหนักของผางหลานได้ เขารู้สึกกดดันจนกระอักเลือดสดๆออกมารู้สึกวิงเวียนจนหมดสติไป ผู้คนต่างตกตะลึง แค่วัยแรกรุ่นก็เกินพอแล้วแต่ผางหลานน้ำหนักตั้งเท่าใด แต่หญิงสาวร่างผอมบางกลับใช้มือเพียงข้างเดียวยกเขาขึ้นมา สตรีผู้นี้เป็นเทพเจ้าแห่งพละกำลังกลับชาติมาเกิดหรืออย่างไร ร่างเล็กๆของนางจึงรับน้ำหนักมากมายเช่นนี้ได้ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่กูรั่วอพอวินตบมือก้าวเข้าไปหาผังหลานยื่นมือไปทางเขาเผยยิ้มบางพลางเอ่ยปากถามออกมา เมื่อครู่ต้องขออภัยจริงๆ เพราะข้ากำลังใคร่ครวญบางอย่าง ไม่ทันได้มองว่าเจ้าเข้ามาใกล้จึงไม่ทันระวังชนเจ้าจนกระเด็นไป ข้าขอแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำของข้า ไม่ว่าอย่างไรกูรั่วอวินก็ไม่ใช่คนที่ไม่ใคร่จะอธิบายเหตุผลกับผู้อื่น เรื่องที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากเจ้าอ้วนผู้ไม่ยอมมองทาง แต่นางก็มีความผิดแสดงความขอโทษกับเขาก็เป็นเรื่องที่สมควร นี่ผางหลานลูบศีรษะตัวเองพลางเอ่ยปากว่า หากเจ้าจะขออภัยเช่นนั้นก็เลี้ยงข้าวข้าสักมื้อเถอะ หากเจ้าทำเช่นนั้นข้าก็จะอภัยให้เจ้า ได้เจ้าอยากกินอะไร เนื้อ ผางหลานเงยหน้าขึ้นสายตาทอแววบางอย่างเน้นย้ำออกมาทีละคำ ข้าอยากกินเนื้อ ในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งเศษซากอาหารเกลื่อนกลาดอยู่เต็มโต๊ะกูรั่วอวินกวาดตามองผางหลานที่นั่งกวาดทุกอย่างบนโต๊ะลงท้อง เส้นผมสีดำยุ่งเหยิงเต็มศีรษะเจ้าหนุ่มผู้นี้ที่จริงไม่ได้กินข้าวมานานเท่าใดกัน ถึงได้หิวโซมากมายเช่นนี้โอ้หอมจริงๆข้าไม่ได้กินเนื้อมานานแล้วชีวิตในแต่ละวันนั้นผ่านไปราวกับไม่ใช่ชีวิตของมนุษย์มือของผังหลานมือหนึ่งหยิบขาหมูขึ้นมา อีกข้างหยิบน่องไก่ขึ้นในปากเต็มไปด้วยหมูตุ๋นน้ำแดงท่าทีเช่นนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจราวกับชีวิตนี้ไม่เคยกินเนื้อมาก่อน หน้าผากของกูรั่วอวินปรากฏเป็นเส้นหยักยกมือเท้าหน้าผากพลางเอ่ยว่าเจ้าเป็นถึงองค์ชายของแคว้นเสวียนอู่เหตุใดจึงไม่ได้กินเนื้อ อืมอีกผางหลานกลืนอาหารในปากลงท้องพูดไปว่าท่านเทพธิดาท่านคงจะดูออกแล้วข้าเป็นแค่คนไร้ประโยชน์ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเจ้าอ้วนผู้นี้เป็นแค่คนไร้ประโยชน์กูรั่วอาจสิพอจะมองออกแต่ที่นางคิดไม่ถึงคือจะมีคนกล้าเรียกตนเองเช่นนี้ แล้วอย่างไรล่ะ กูรั่วอวินเลิกคิ้ว แล้วอย่างไร ผางหลานกลอกตาไปมาพูดต่อไปว่า แล้วข้าก็ไม่ได้กลายเป็นคนที่ผู้คนดูถูกหรือ แต่ว่าเสด็จแม่เป็นสตรีที่เสด็จพ่อทรงโปรดปรานที่สุด และข้าก็เป็นพระโอรสองค์เดียวของเสด็จแม่แต่เพราะข้าเป็นแค่คนไร้ประโยชน์ ไม่สามารถสืบทอดบัลลังก์ได้ดังนั้นในใจของเสด็จพ่อทรงละอายใจต่อข้าจึงประทานราชทรัพย์มากมายให้แก่ข้า แต่ข้าไม่สนใจการฝึกพลังไม่ใคร่เรื่องประเวณีและไม่ชอบการพนัน ข้าจึงนำเงินมาซื้อของบริโภคผลสุดท้ายข้าจึงกลายเป็นเช่นนี้ ผางหลานกระพริบตาปริบๆในตอนที่พูดเรื่องนี้สีหน้าผ่อนคลายราวกับคนไร้ประโยชน์ที่ถูกผู้คนดูถูกไม่ใช่เขา เมื่อข้ากลายเป็นเช่นนี้เสด็จพ่อทรงเสียพระทัยไม่ประทานราชทรัพย์ให้แก่ข้าอีกทั้งยังไม่ทรงอนุญาตให้ข้ากินเนื้อ พระองค์ต้องการบีบบังคับให้ข้าลดน้ำหนักจริงๆแล้วราชวงศ์นี่ซับซ้อนมากเพราะความรักที่เสด็จพ่อทรงมีต่อเสด็จแม่ทำให้ผู้คนมากมายไม่พอใจข้า ดังนั้นพวกเขามักฉวยโอกาสตอนที่เสด็จพ่อไม่ทันระวังหาเรื่องรังแกข้าอย่าพูดอีกเลยมันได้ผลจริงๆหลังจากข้าถูกรังแกมานับครั้งไม่ถ้วนก็ผอมลง70ชั่งเจ้ารู้หรือไม่ว่า70ชั่งมันหมายถึงอะไร เมื่อเป็นเช่นนี้แม้ว่าเสด็จพ่อจะทรงทราบถึงการกระทำของพวกเขาในภายหลังแต่เพื่อให้ข้าได้ลดน้ำหนักก็ทรงยอมปิดตาข้างหนึ่งแสร้งทำไม่รับรู้แค่ไม่รังแกข้าจนตายก็เพียงพอ ตอนที่219องค์ชายผู้ไร้ค่า3ในตอนที่พูดประโยคนี้ขาหมูชิ้นหนึ่งถูกยัดเข้าไปในท้องผางหลานเขาเช็ดคราบน้ำมันที่ติดปากออกในที่สุดเขาก็เรอออกมาพลางพูดออกมาว่าอิ่มแล้วไม่ได้กินอย่างมีความสุขมานานแล้ว ที่จริงถูกรังแกก็ไม่ได้มีอะไรแต่ที่ทำให้ข้าทุกข์ใจคือเรื่องที่วันๆเสด็จพ่อเอาแต่บังคับให้ข้ากินผักสีเขียวนั่นไม่มีประโยชน์อะไรน่าสะอิดสะเอียนนัก ในวินาทีนั้นหน้าผากของกู่รั่วอวินปรากฏเป็นรอยหยักสามเส้นสำหรับองค์ชายไร้ประโยชน์ไม่มีคำพูดใดๆแน่นอนผู้ที่ทำให้นางหมดคำพูดยังมีฮ่องเต้ผู้แปลกประหลาดนั่น ปังทันใดนั้นเองประตูห้องรับรองของโรงเตี๊ยมถูกถีบให้เปิดออกน้ำเสียงจองหองถูกส่งเข้ามา ผางหลานเจ้าไสหัวออกมาแม่เจ้าผางหลานตกใจจนทำกระดูกหลุดจากมือหล่นลงใต้โต๊ะอย่างรวดเร็วผางหลานมุดเข้าไปใต้โต๊ะหมายจะคว้าไว้แต่ร่างอ้วนฉุกของเขายัดเข้าไปใต้โต๊ะไม่ได้ทำให้โต๊ะพลิกคว่ำเดิมทีกระดูกชิ้นนั้นถูกเขาทำร่วงกระเด็นไปทางประตูบังเอิญที่บุรุษวัยแรกรุ่นในอาภรณ์ผ้าไหมชั้นดีเข้ามาในจังหวะนี้ทำให้กระดูกลอยไปตกบนหน้าของเขาพอดิบพอดีก่อนจะร่วงลงพื้นในที่สุด เมื่อรู้สึกถึงความมันเยิ้มบนใบหน้าบุรุษในอาภรณ์ผ้าไหมชั้นดีรู้สึกถึงพลังมหาศาลในท้องอดไม่ได้ที่จะขย้อนอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปออกมาใบหน้าของเขาเขียวคล้ำกัดฟันแน่นพลางพูดไปว่า ผางหลานเจ้าคนไร้ประโยชน์ในฐานะที่เป็นพี่ชายวันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึกว่าควรเคารพพี่ชายอย่างไร หลินลั่วเป็นคนของข้าเจ้ากล้าทำเขาจนสลบผลที่ตามมาเจ้าต้องรับผิดชอบ กูรั่วอวินเหลือบมองเขาเล็กน้อยใช้ตะเกียบคีบกระดูกขึ้นมาชิ้นหนึ่งในตอนที่เขากำลังพูดอยู่นั้นนางตวัดตะเกียบจนกระดูกลอยไปโดนปากของชายผู้นั้น เขาหุบปากไม่ทันทำให้กระดูกเจ้าปัญหาลอยเข้าปากของเขาในวินาทีนั้นความสะอิดสะเอียนพุ่งออกมาจากในท้องเขาอดไม่ได้ที่จะอาเจียนออกมาอีกรอบ กระดูกนั่นเมื่อครู่ผางหลานเพิ่งแทะกินเนื้อไปเป็นธรรมดาที่ต้องน่าสะอิดสะเอียนยิ่งทำให้เขาขยะแขยงมากขึ้นไปอีก เจ้ากระหายน้ำแล้วกูรั่วอวินเหลือบมองเขาด้วยสายตาเรียบนิ่งพูดอย่างไม่แยแส เจ้า ฝากไว้ก่อนเถอะนางคนน่าชังเจ้าช่วยเจ้าอ้วนผู้นี้จะต้องเดือดร้อนภายหลังแน่ สีหน้าของชายผู้นั้นยิ่งเขียวคล้ำขึ้นไปอีกเขาจ้องขะเมงไปที่คนทั้งคู่ก่อนจะวิ่งออกไป ไม่ไหวแล้วเขาจะอ้วกแล้ว ภายในห้องรับรองผางหลานตะเกียกตะกายขึ้นมาจากพื้น ยกมือคำนับมองไปทางกู้รั่วอวิน ท่านเทพธิดาท่านช่างเลอเลิศนัก ยิ่งคำพูดของท่านช่างยอดเยี่ยมเป็นที่สุด เจ้าเปลี่ยนคำเรียกหน่อยได้หรือไม่ กู่รั่วอวินกระตุกปากพูดอย่างจนปัญญา ไม่ได้สำหรับเรื่องนี้ผางหอรันส่ายหน้าปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ท่านคือเทพธิดาที่สวรรค์ส่งมาช่วยเหลือข้า ข้ายอมรับเจ้าแล้วนับจากนี้ไปข้าจะขอติดตามท่าน องค์ชายหกบ้าบออะไรข้าไม่สนใจสักนิดทั้งยังไม่มีเนื้อให้กินติดตามเทพธิดาเช่นท่านสิถึงจะมีเนื้อกิน แต่ไหนแต่ไรมาเขาก็ไม่ปรารถนาจะเป็นองค์ชายหกไม่เพียงไม่มีเนื้อกินทั้งยังถูกทุบตีใครอยากเป็นก็เป็นไปเถอะเขาไม่สนมองไปยังใบหน้าที่รอคอยแววตาของกูรั่วอวินส่องประกายเอ่ยปากถามไปว่าเจ้าอ้วนเจ้าไม่ปรารถนาจะลดน้ำหนักหรือ หากได้กินเนื้อข้าจะยอมลดน้ำหนักเนื้อเป็นชีวิตของข้าหากชีวิตไม่มีแล้วข้าจะลดน้ำหนักไปเพื่ออะไร ผางหลานเอ่ยปากพูดข้าสามารถช่วยเจ้าลดน้ำหนักลงได้ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ายินยอมหรือไม่ กูรั่วอวินมองผางหลานพลางแย้มยิ้มบางๆส่งให้ครั้งนี้นางทำเช่นนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อตัวเองแม้ว่าคนของเทียนเฉิงเป็นผู้ตัดสินใจเลือกผู้ที่รับสืบทอดบัลลังก์ของเสวียนอู่ถ้าเช่นนั้นหากผางหลานโดดเด่นมากพอก็อาจจะดึงดูดความสนใจของเทียนเฉิงก็เป็นได้ไม่แน่นางอาจมีหนทางได้ใกล้ชิดกับคนของเทียนเฉิงและได้ป้ายคำสั่งเข้าเทียนเฉิงในที่สุด ตอนที่220องค์ชายผู้ไร้ค่า4กินเนื้อได้หรือไม่ผางหลานกระพริบตาพลางพูดอย่างน่าสงสารได้กูรั่วอวินกระตุกปากเล็กน้อยเจ้าจะได้กินเนื้ออย่างเต็มอิ่มแต่ห้ามกินมากจนเกินไป ทำตามวิธีของข้าภายใน3 เดือนข้าจะทำให้เจ้าผอมลง ทันใดนั้นดวงตาที่ถูกปกคลุมด้วยหนังตาหนาเตอะจนมองไม่เห็นลูกตาพลันสั่นระริกซาบซึ้งจนใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีแดงจริงหรือ ข้าไม่ต้องกินผักไม่ต้องถูกตีก็ลดน้ำหนักได้ ท่านเทพธิดาท่านเป็นเทพธิดาของข้าจริงๆข้ารักท่านที่สุด โครมผางหลานโผเข้าหากู้รั่วอวินคิดจะกางแขนทั้งสองข้างออกเพื่อโอบกอดนางไว้ เพียงแต่ว่ากูรั่วอวินมองไปเห็นผางหลานที่โผล่เข้ามาหานางกูรั่วอวินไม่ทันคิดอะไรก็ถีบเขาออกไปทันใดนั้นร่างอ้วนท้วมก็กลิ้งออกไปจากห้องรับรองไปตามทางสำหรับคนเดินฟองน้ำลายสีขาวไหลพุ่งออกมาจากปากสองตามึนงง ผู้คนที่ผ่านมาช่างโชคร้ายเขาเพียงแค่มากินข้าวเท่านั้นไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็ถูกภูเขาลูกยักษ์ทับยิ่งก้นของภูเขาลูกนั้นทับบนหน้าเขายิ่งสะอิดสะเอียนจนแทบอาเจียนมื้อเย็นออกมา ขออภัยข้าไม่ได้เจตนาผางหลานลุกขึ้นยืนด้วยท่าทีสบายๆเอ่ยปากขอโทษต่อผู้ที่ถูกเขาทับจนหมดสติไปอย่างสบายอารมณ์เพียงแต่เมื่อเห็นผู้ที่ถูกเขาทับจนเป็นลมล้มพับไปใบหน้าอ้วนกลมก็พลันเปลี่ยนเป็นหวาดผวาเขารีบพุ่งเข้าไปภายในห้องรับรองของโรงเตี้ยมอฉุดดึงกู่รั่วอวินออกมาด้านนอก ท่านเทพธิดาท่านรีบไปเถอะครั้งนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว อย่ามองว่าร่างของเจ้าอ้วนใหญ่โตเวลาวิ่งก็รวดเร็วประหนึ่งสายลมพริบตาเดียวก็วิ่งออกมานอกโรงเตี้ยมอ คิดว่าคงวิ่งหนีมาบ่อยครั้งจึงได้ฝึกวิ่งไปด้วย เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกุ้ยรั่วอวินมองผางหลานที่อยู่ด้านข้างอย่างนิ่งอึ้งพลางเอ่ยปากถามออกไป ไม่ว่าจะชายหนุ่มที่ก่อเรื่องคราวก่อน หรือผู้ที่เรียกตอนนั้นว่าเป็นพี่ชาย นางไม่เคยเห็นเจ้าอ้วนแสดงท่าทีเช่นนี้ หรือว่าชายคนเมื่อครู่จะน่ากลัว ไม่รู้ว่าวิ่งมานานเท่าไหร่แล้ว ในที่สุดเจ้าอ้วนก็หยุดฝีเท้าเขาหอบหายใจแฮกๆเช็ดเหงื่อบนหน้าออกพูดอย่าง รีบร้อนว่าท่านเทพธิดาครั้งนี้พวกเราเกิดเรื่องแล้ว แย่แล้วพวกเราแย่แล้วหากเสด็จพ่อทรงทราบเรื่องต้องตีข้าจนตายแน่ ผางหลานพูดไม่หยุดปากกว่าแย่แล้ว หน้าผากมีเหงื่อเย็นๆผุดซึมออกมา ตกลงเกิดเรื่องอะไรกันแน่ กูรั่วอวินมีสีหน้าครุ่นคิดเอ่ยปากถามอย่างจริงจัง คนที่ถูกฆ่าทับจนหมดสติไปเมื่อครู่เขาเป็นราชครูของแคว้นเสวียนอู่พูดกันว่าเขาอย่างรู้ฟ้าดินรู้อดีตรู้ปัจจุบัน ดังนั้นเสด็จพ่อทรงเคารพนับถือเขามาตลอด แต่ว่าราชครูผู้นี้เป็นผู้วิเศษก่อนที่ข้าจะกำเนิดเขาได้ทำนายไว้ว่าข้าเป็นแค่คนไร้ประโยชน์คิดไม่ถึงว่าข้าก็เป็นคนไร้ประโยชน์จริงๆในตอนที่พูดเรื่องของตนเองไม่ทันสังเกตสักนิดว่าสีหน้าของกู่รั่วอวินกำลังครุ่นคิดบางอย่าง ราชครูมุมปากของนางยกขึ้นเหยียดยิ้มเย็นในดวงตาใสสื่อความหมายที่ไม่อาจคาดเดาได้ก็แค่ราชครู ผู้ทำนายดวงชะตาเจ้าอ้วนหากข้าได้เห็นตอนที่เจ้ายังไม่คลอดออกมาจากครรภ์มารดาของเจ้าข้าก็สามารถรู้ได้เช่นกันว่าต่อไปในภายหน้าเจ้าจะต้องเป็นคนไร้ประโยชน์ ท่านเทพธิดาท่านก็เป็นผู้วิเศษหรือผางหลานเมื่อได้ฟังดังนั้นสองตาใสจ้องมองไปยังใบหน้างาม ผู้วิเศษกูรั่วอวินยิ้มเยาะบนโลกใบนี้มีผู้ที่สามารถทำนายชะตาได้จริงๆแต่ว่าคนผู้นั้นไม่ใช่ราชครูผู้นี้หลังจากที่เขาเห็น ผางหลานนางก็มองออกว่าเขาถูกวางยาตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดายาพิษฝังอยู่ในเส้นชีพจรแต่เห็นได้ชัดว่าคนผู้นั้นไม่ได้หมายจะเอาชีวิตของผางหลานเพียงแค่ขัดขวางให้เขาไร้หนทางฝึกวิชาจึงพูดได้ว่าเจ้าอ้วนไม่ได้เป็นคนไร้ประโยชน์โดยกำเนิดแต่เพราะเขาถูกลอบลงมือจึงเป็นเช่นนี้ดังนั้นคำทำนายของราชครูผู้นั้นคืออะไร เจ้าอ้วนไปกันเถอะกูรั่วอวินตบไหล่ของเจ้าอ้วนพลางพูดไปว่าพวกเรากลับไปในที่ของพวกเราก่อนเมื่อถึงเวลาข้าจะช่วยเจ้าลดน้ำหนัก